โคมานิตสายกฤษประธานเครือข่ายทหารผ่านศึกอำเภอปราสาทผู้ป่วยพิการคือ หมู่ตรีเหยลำดับมากวันนี้พร้อมแล้วครับ
ครับกระทรวง
คุณหมอแนะนำสักนิดหนึ่งครับ
อ๋อ
ฐานะท่านเลยครับ
อบตอยู่อบต
เป็นเทคนิคดีค่ะอรพสต
อ๋อครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับจ่าสิบเอกเตโชจันงามนักทรัพยากรบุคคลชำนาญการอบตเชื้อเพลิงครับ
อ๋อครับขอบคุณครับ นี่อยู่ อ๋อผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอยู่นี่ครับ
ครับ ผม จำลิดบดีดีชาติกุลเป็นผู้นำอสชุมชนครับผม
ชุมชนนี้เลยนะที่บ้าน
ครับ
อ๋อ
ลุงเหย
นั่งได้ไหมตา
ผู้บังคับบัญชามาตรวจเยี่ยมแล้วนะ
ไม่เวลาลุกก็จับนี่ใช่ไหมครับผมอ๋อ
เป็นไงบ้างครับเนี่ย นะ แสดงว่านี่ออกกำลังกายที่ออกกำลังกาย นะ โอ้
ขึ้นเลยค่ะ
เป็น ทหารผ่านศึกไปรบที่ไหนครับอยู่ อำเภออยู่ ตรงการตรง
ไม่ต้องถอดรองเท้าครับขออนุญาตเลยเพราะว่า
อะไรนะครับ อ๋อ ทานข้าวทานอะไรได้เป็นปกติ ปกครองเนี่ยนะต้องปกครองเป็นอสอยู่ในที่เนาะ ครับ อ่ะ
ยกไม่ไหวหรอกเนี่ย ยกไม่ไหวจ้ะ
ยายก็ได้แล้ว
จ้ะ
70เท่าไหร่ฮะหรือ8แล้วเนี่ย
74ค่ะ
74
สนับสนุนโดยน้ำดื่ม4 เหล่าทัพ ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อคุณ
คุ้มครองปลอดภัยวางใจอีสานอินตการ